สวัสดีครับผมวันนี้อยู่กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับผมกสิการเขาบอกว่าเป็นช่องสำหรับที่มาพูดคุยที่เกี่ยวข้องกับสื่อต่างๆที่น่าสนใจนะครับเช่นอนิเมะหนังครับผมแต่ส่วนใหญ่จะเป็นอนิเมะนะครับเพราะช่องผมก็เป็นช่องที่มาพูดคุยเกี่ยวกับอนิเมะอยู่แล้วนะครับผมกับคนที่รีวิวตรงครับวิจารณ์แบบตรงนะครับผมดีคือดีแย่คือแย่ครับวันนี้อยู่กับรายการที่มีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับผมในช่วงสามตอนแรกนั่นเองครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจตรงไหนกันบ้างนะครับโดยใช้หลักการ ห้าสิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือการรีวิว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ คือความรู้สึกหลังจากรับชมนั่นเองครับผมโอเควันนี้นะครับอยู่กับการพูดคุยอนิเมะในซีซั่น สี่ สองพันยี่สิบสามเช่นเดิมนะครับผมก็เพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นนะครับสำหรับตัวซีซั่นนี้ยังมีอนิเมะที่เราพูดคุยกันประมาณสิบกว่าเรื่องนะครับก็เราดูกันนะครับว่าอนิเมะแต่อนิเมะแบบสามสิบกว่าเรื่องรวมกันนะครับผมก็เราดูกันครับว่าแต่ละเรื่องเนี่ยจะมีความน่าสนใจแค่ไหนกันบ้างนะครับผมโอเคก็ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากการชมด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันเสมอมาครับผมขอฝากช่องเล็กๆน้อยๆของวงการนี้นะครับขอบคุณมากครับผมโอเค เอาละนะครับวันนี้กับการพูดคุยอนิเมะในซีซั่นสี่ สองพันยี่สิบสามนะครับผมเรื่องที่ แปดครับผมเรื่องที่แปดนะครับผมก็เป็นผลงานนะครับแนว comedy ลึกลับนะครับผมสืบสวนสอบสวนนะครับผมก็เป็นเรื่องราวที่ซีรีส์น่าสนใจเลยนะครับกับเรื่องราวของ ชายครึ่งหนึ่งที่ถูกขนานนามว่าอัจฉริยะนะครับผมไม่มีแบบผู้ไม่มีปริศนาอะไรไขนะแบบไม่มีปริศนาอะไรที่ไขไม่ออกนะครับผมแต่เขาจับแต่เขาไม่สามารถจับคนร้ายได้ตัวเองแล้วก็มาร่วมมือกับตำรวจมือปราบจากแผนกสืบสวนที่หนึ่งครับผมตามนั้นแหละโอเคครับผมก็เป็นแนวสืบสวนสอบสวนที่เรียกว่าเป็นซีรีส์เนื้อหาที่น่าสนใจและน่าติดตามเอาเรื่องอยู่นะครับผมโอเคก็ไม่เสียแล้วครับเราจะพูดกันเลยนะครับผมกับเรื่องที่มีชื่อว่าคามไอ Kamonohashi Ron ครับผมโนะคิตันซูริครับผมหรือชื่อไทยสืบลับฉบับ Kamonohashi Ron ครับผมโอเคถ้าผมอ่านชื่อผิดเมื่อกี้ขออภัยนะครับผมพอดีว่ามันลวนคือผมไม่รู้กันว่าผมจริงๆแล้วผมผมพูดชื่อภาษาไทยหรือผมพูดชื่อภาษาอังกฤษไอ้ตรงไอ้ Kamonohashi Ron พูดบ่อยมากเว้ยแต่ผมยังพูดติดไอ้ตรงนี้อยู่เลยอะติดหลายรอบมากผมเลยแบบเอ้ยยังไงของกูเนี่ยแต่แบบก็ตามนั้นนะผมสืบลับฉบับ Kamonohashi Ron ครับผมก็นับว่าเป็นหนึ่งเรื่องแนว comedy mystery ที่เรียกว่าใครหลายคนในนี้สนใจมากเลยนะเออถ้าผมเป็นซีรีส์นะเป็นซีรีส์แนวสืบสวนเป็นซีรีส์ที่เรียกว่าน่าสนใจใช้ได้เลยนะครับก็เราดูกันครับสำหรับเรื่องนี้จะเป็นไงนะครับกับเรื่องที่ อ่าแปดที่เราจะพูดถึงกันในซีซั่นสี่ สองพันยี่สิบสามในช่วงสองตอนแรกคือ Kamonohashi Ron ครับตามนั้นโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับผมเราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างก็เรื่องนี้เราสามารถดูแบบถูกลิขสิทธิ์ได้ทั้งหมดสี่ที่ครับก็เยอะอยู่นะเออสี่ที่เยอะเลยนะครับก็เราพูดถึงที่แรกก่อนนะครับก็คือ Netflix อ่า Netflix นะครับผมก็เรื่องนี้ยังไงดูพรีเมียมแน่นอนเพราะ Netflix ไงก็เสียตังค์อยู่แล้วครับถ้าคุณมี อ่ามีบัญชี Netflix แล้วสมัครรายเดือน Netflix ไปแล้วก็สามารถดู Kamonohashi Ron ได้นะครับมีตัวของ iQIYI อ่า iQIYI นะครับผมก็ซีซั่นนี้ iQIYI ก็เอาของลิขสิทธิ์เข้ามาก็พอควรก็ต้องลุ้นกันดูว่ามันจะมีเรื่องไหนพากย์ไทยบ้างแต่ตอนนี้มันยืนยันมาแล้วทั้งหมดสามเรื่องแล้วก็ทำเรื่องทำไปแล้วสองเรื่องเนาะนะครับก็ต้องรอดูกันนะอีกที่หนึ่งครับผม Bilibili ครับ Bilibili นะครับผมก็ซีซั่นนี้ของลิขสิทธิ์เข้ามาเยอะเหมือนเดิมนะครับผมเยอะเหมือนเดิมเลยนะซึ่งก็เป็นอะไรที่ดีนะครับแล้วก็ที่สุดท้ายครับผมใน YouTube ครับผม Ani-One Thailand ครับหรือเอเชียก็ได้นะ อ่าซึ่งเรื่องนี้นะครับผมติดพรีเมียมถ้าฉะนั้นใครดูนะครับใครอยากดู Kamonohashi Ron เรื่องนี้ติดพรีเมียมก็สมัครดูกันนะครับเรื่องนี้นะโอเคก็ขอบคุณมากทั้งสี่ที่ครับถามว่าผมดูในไหน Ani-One <laughs> ใน YouTube อ่ะก็พอดีว่าเรื่องพอดีว่าเรื่องที่ผ่านมาผมก็ดูใน Ani-One ก็ดูเรื่องนี้เพิ่มไปด้วยนะครับตามนั้นแหละโอเคก็สามารถเรื่องนี้ดูได้ที่ Ani-One เท่านั้นนะครับผม Ani-One แล้วก็ Bilibili iQIYI Netflix ครับเสียเงินดูทั้งคู่อ่ะดูทรงละเสียเงินทั้งสี่ที่เลยยกเว้น Bilibili Bilibili ผมไม่เช็คนะครับตามนั้นแต่ก็ผมดูที่ Ani-One โอเคครับขอบคุณมากทั้งหมดทั้งสี่ที่ครับในลิขสิทธิ์เราดูกันครับแล้วก็อย่าลืมเถื่อนเลยเนาะขอร้องว่ามีลิขสิทธิ์ที่มันแบบมันเข้าถึงง่ายขนาดนี้คือมึงยังดูเถื่อนอีกเหรอ <laughs> ตามนั้นนะครับผมสี่ที่เสียเงินก็ต้องแล้วแต่พวกคุณอ่ะพวกคุณอยากจะเสียเงินที่ไหนอ่ะ <laughs> นะครับมันมีตั้งทั้งหมดสี่ที่นะก็ รอดูกันนะครับว่ามันเป็นยังไงกันบ้างนะครับทั้งสี่ที่นะโอเคเอาละ มา เราพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์นี้อ่าซีรีส์นี้ ยังไงดีคือจริงๆแล้วอ่ะ ผมว่าเป็นซีรีส์ที่ผมนั้นถามว่าผมอะคาดหวังกับมันขนาดไหม คือมันเป็นแนวสืบสวนสอบสวนที่ในตอนแรกอะผมไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นเออผมไม่ได้หวังคือไม่ได้หวังในฐานะอะไรคือผมรู้สึกว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่โอเคมันเป็นแนวสืบสวนแนวเรื่องราวต่างๆที่น่าสนใจอะแต่ผมแอบกังวลไงคือความกังวลในใจผมคืออาจจะเป็นแนวสืบสวนที่มันอาจจะเป็นแนวแบบสืบสวนธรรมดาธรรมดาอะไรต่างทั่วไปอะไรต่างคือตอนที่ผมคิดแต่ตอนแรกผมคิดรู้สึกว่าเอ้ย Kamonohashi Ron คงเป็นแค่นี้หรอมั้งมันจะเป็นแนวแบบขายตัวละครแม่ยกเพราะว่าคอนเซปต์ตัวละครผู้ชายแม่งหล่อเออละชายแม่งหล่อมากน่าหล่อเป็นเนะเคะกับเมะมีผู้หญิงแบบเป็นหน้าอวยเป็นแบบเป็นเจ๊หน้าอวยอะไรต่างคือมันเป็นประมาณนี้เรื่องคอนเซปต์ที่ผมคิดตอนแรกอะแต่พอเราอ่านเรื่องราวแล้วผมรู้สึกว่าเอ้ยอาจจะเป็นซีรีส์ที่มันอาจจะน่าสนใจได้แต่ตอนแรกผมคิดอย่างนี้จริงคือแบบจะสนใจได้เหรอเออจะเป็นเนี่ยที่แบบสืบขนมสืบสวนคดีอะไรต่างที่เข้มข้นน่าสนใจน่าติดตามในการสืบสวนอะไรหรือเปล่าเนี่ยในชีวิตผมมันจะเป็นประมาณนี้นะครับก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะครับโอเค เอาละก็ซื้อทำเดียวไม่เดีย โอ้เดียวไม่เดียนะครับก็ผลงานล่าสุดครับคือ Winter ยี่สิบสามก็คือตัวของอ่าการปฏิวัติแม่มดของหญิงเกิดใหม่นะครับผมก็เรื่องนี้นะครับเราเราต้องบอกกันว่า ซีซั่นนี้นะครับผมเดียวไม่เดียนะทำผลงานมาทั้งหมดสองเรื่องซีซั่นนี้สองเรื่องก็คือสตรีศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ตัวของ Kamonohashi Ron นะครับตอนนั้นก็รอดูแล้วกันว่าผลงานสองเรื่องเนี่ยจะมีเรื่องไหน ที่งานจะมีทั้งสองเรื่องเนี่ยจะเป็นเรื่องไหนที่งานดีหรือจะดีทั้งสองเรื่องอันนี้ก็เราก็ต้องรอดูกันนะครับว่าเออเรื่องงานภาพของเดียวมันจะเป็นไงแต่ว่าเรื่องงานภาพอ่ะก็เป็นโซโลงานภาพระดับมาตรฐานระดับมาตรฐานอยู่แล้วไม่ได้มีงานภาพที่รู้สึกแบบโดดเด่นขนาดยกเว้นบางเรื่องที่แบบอาจจะทำงานภาพแบบตั้งใจหรือมันดีจริงมันทุ่มสุดตัวจริงเช่นตัวของไอ้องค์หญิงเกิดใหม่เนี่ยไอ้นี่ก็ต้องชมจริงๆว่าเรื่องงานภาพมันก็ทำดีจริงนั่นแหละเออตามนั้นครับแต่ว่าอ่ะอันนี้ก็ต้องว่ากันอีกทีนะสำหรับเรื่องนี้นะครับโอเค อ่าส่วนตัวผู้กำกับคนเขียนบทนะครับผู้กำกับคืออิบาตะโชตะนะครับจากซีรีส์โกลิซัมเบอร์บทเรียงรักเส้นหัวใจโดยสินโนคาโนโจแล้วก็สตรีหลักสีสักอย่างนะครับผมแล้วก็ทั้งสองภาคภาคล่าสุดด้วยนะครับผมมีคนเขียนบทครับวัตรุวัตรีครับอ่า โอเควัตาริวัตารุมาคู่แต่งนะครับยาฮารินะครับผมคอเดียโค้ดก็ลิซัมเบอร์แล้วก็เป็นคนบทก็ลิซัมเบอร์สตรีศักดิ์สิทธิ์ของซีซั่นนี้ด้วยภาคสองนะครับเพศสัตกรสองโลกกับเรวัตวงองค์หญิงเกิดใหม่นะครับแล้วก็ยาคโนยอดอาชญะนะครับก็ผู้กับและคนเขียนบทนะครับจากสตรีศักดิ์สิทธิ์ทั้งสองภาคชั้นผู้กำกับคนบทซีซั่นนี้เขาเขียนบทสองเรื่องแล้วก็กำกับสองเรื่องยิบหลาโชตะก็สตรีศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ Kamonohashi Ron แล้วก็วัตาริวัตารุก็กำกับสตรีศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ Kamonohashi Ron ด้วยนะครับผมก็ถามว่าน่าเป็นห่วงไหมมันก็แอบน่าเป็นห่วงนิดนึงนะครับผมในด้านที่แบบว่ามันกำกับสองเรื่องมันต้องแบ่งงานกันอะและความยากลำบากในการทำงานทั้งสองที่ต้องตั้งสองท่ายมันมันลำบากนะเออนะครับผมอันนี้ก็เราเข้าใจได้แต่ก็ขอให้มันออกมาดีทั้งคู่แล้วกันนะครับตามนั้นแหละโอเคอะซีรีส์นี้มันเป็นซีรีส์ที่ผมมันผมไม่ได้หวังอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วแต่ขอให้มันเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจให้เป็นซีรีส์ที่เป็นแนวสืบสวนที่น่าติดตามแล้วกันในมุมมองผมนะครับโอเคครับไม่เสียละครับเราพูดถึงความรู้สึกหลังจากรับชมนะครับผมสามตอนแรกของซีรีส์นี้นะครับโอเคเราพูดถึงเรื่องย่ออ่าเรื่องย่อของซีรีส์นี้คือ Kamonohashi Ron นะครับชายซึ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกนามว่าอาชญะผู้ไม่มีปริศนาใดที่ไขไม่ออกแห่งโรงเรียนฝึกอบรมนักสืบแต่คือจะไขปริศนาได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่กลับไม่เคยจับคนร้ายได้ตัวเองตัวเขาได้มาร่วมมือกับอิชิสกิทาทาโทมารุตำรวจมือปราบจากแผนกสืบสวนที่หนึ่งครับผมก็เรื่องราวประมาณนี้นะครับของซีรีส์ Kamonohashi Ron ครับก็เรียก Kamonohashi Ron แล้วกันถ้าเรียกชื่อเต็มมันจะมันจะเป็นลิ้นพันนะครับตามนั้นโอเคอ่ะ Kamonohashi Ron ครับผมก็คะแนนใน เอ็ม แอล และ ดี บี นะครับคะแนนใน เอ็ม แอล นะตอนนี้นะครับผม เจ็ดจุดห้าสอง ครับอยู่ระดับที่ดีเลยนะครับดีเลยแหละโอเค เจ็ดจุดห้าสอง เนี่ยส่วนคะแนนใน AniDB ครับอยู่ในเกณฑ์ธรรมดานะครับผม ห้าจุดสองเจ็ด ครับผมก็ต้องพูดก่อนว่าไอคอมมูของทั้งสองที่มันแตกต่างกันอยู่แล้วอันนี้ก็ไม่แปลกใจแต่ว่าคะแนนมันจะดูแบบนี้ก็ตามแต่ว่าถ้าเกณฑ์ของ AniDB จริงคือห้าคะแนนอะธรรมดาครับผมหกกับเจ็ดเนี่ยเริ่มดีแล้วดีแล้วเจ็ดเนี่ยเจ็ดขึ้นไปนี่โอดีเลยครับผมแต่ถ้าลงกว่าสี่ลงกว่าห้าขึ้นไปนี่คือห่วยนะครับผมตามนั้นถ้าเป็น AniDB นะครับผมแต่ถ้าเป็น เอ็ม แอล เนี่ยเจ็ดนี่คือดีแล้วครับผมหกนี่แบบเจ็ดนี่แบบธรรมดาดีอะไรต่างมีหมดนะครับผมแต่หกนี่แบบไม่ดีแล้ว <laughs> นะครับตามนั้นแหละก็มา สิบสามตอนนะครับไม่ใช่สามตอนของซีรีส์นี่เป็นไงนะครับผมสิบสามตอนบ้าอะไรยังไม่จบนะครับผมสามตอนของซีรีส์เป็นไงบ้างก็รอดูกันอีกสิบตอนที่เหลือเป็นยังไงนะครับ เออ Kamonohashi Ron อะในความรู้สึกผมอะคือต้องผมบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันคือแนว comedy นะครับมันคือแนวสืบสวนไม่ใช่แนว comedy บ้าแนวสืบสวนนะครับผมที่ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยผมก็รู้สึกยิดรู้สึกแบบโอเคกับมันนะเออผมรู้สึกโอเคมันนะแต่ผมยังไม่โดนใจขนาดนั้นอันนี้เราพูดก่อนคือเรื่องของการเดินเรื่อง concept เรื่องราวต่างผมโอเคเว้ยผมดูเรื่องนี้ผมโอเคแล้วผมดูสนุกด้วยบางซีนอะผมดูสนุกด้วยเช่นแบบไอซีนสืบสวนอะไรต่างคือผมดูสนุกอยู่แต่แบบ อืมมันผมรู้สึกว่ามันยังมันยังไม่มีอะไรขนาดนั้นอะ <laughs> คือในความคิดผมอะมันยังไม่มีขนาดนั้นอะคือมันอาจจะมีการปูทางปูเรื่องราวของแบบคามาโนะโอชิรอนแล้วว่าเออไอตัวของคามาโนะโอชิรอนอะมีเรื่องราวยังไงบ้างใช่แบบอ่าเรื่องราวของการเป็นเป็นนักสืบยอดอาชนะแต่อยู่ดีเกิดอะไรขึ้นกลายเป็นสภาพอย่างนั้นอะไรแบบเนี้ยก็จะมีเรื่องราวที่แบบว่า ตอนนี้มันก็เริ่มเกริ่นมาแล้วว่าเออคามาโนะโอชิรอนเป็นใครเป็นนักสืบประมาณไหนสายอินดี้ยังไงอะไรก็ตามอะไรเนี้ยมันจะเป็นเรื่องราวที่เรารู้สึกว่าเออน่าค้นหาและติดตามอยู่แต่ว่าพอเป็นเรื่องราวอย่างอื่นผมรู้สึกว่าณตอนเนี้ยสิ่งที่โอเคเราดูสืบสวนสนุกอยู่แต่ว่าสิ่งที่ มันแบกซีรีส์นี้ก็คือ Kamonohashi Ron ตามนั้นคือแนวสืบสวนผมผมพูดก่อนว่าปัญหาใหญ่ที่สุดของ Kamonohashi Ron คือมันมันคือแนวสืบสวนแต่มันเป็นแนวสืบสวนที่ มันเด่นแค่ Kamonohashi Ron อะเออมันเด่นแค่ Kamonohashi Ron ครับผมมันเด่นแค่คนคนเดียวจะรู้สึกว่ามันไอการสืบสวนของมันอะมันดูกบไปหน่อยอะมันดูแบบ มันดูแบบมันมันดูไม่ดูหนักแน่นไม่ดูตื่นเต้นกับการสอบสวนไปหน่อยอะอ่าในอนาคตอะมันอาจจะดีขึ้นอาจจะมีการสืบสวนที่แบบโอ้แน่นมากขึ้นมีการสืบสวนที่น่าตื่นเต้นมากขึ้นแต่ตอนนี้คือโอเคผมโอเคผมรู้สึกโอเคผมรู้สึกสนุกกับการสืบสวนอยู่แต่ว่า Kamonohashi Ron อะ <laughs> เข้าใจใช่ไหมเพราะ Kamonohashi Ron อะทำให้เรารู้สึกว่าการสืบสวนของมันเนี่ยมันยังไม่มีมิติให้เรารู้สึกตื่นเต้นมากขนาดนั้นอะเพราะผมไปดูแนวสืบสวนที่มันมันอย่างเช่นแบบคือผมพูดอะผมพูดแบบหยาบเลยผมพูดแบบอย่าว่ากันนะ ผมว่าโคนันดีกว่าดีกว่า Kamonohashi Ron ตอนเนี้ยการสืบสวนมันอะผมรู้สึกว่าไอ้การสืบสวนของโคนันอะมันมีมิติของการเล่าความสืบสวนได้ดีกว่าแต่ Kamonohashi Ron ตอนเนี้ยถ้าไม่มี Kamonohashi Ron อะ มันมันจะสนุกไหมเออตอนนั้นอะเพราะว่าสิ่งที่แบกนะตอนนี้คือ Kamonohashi Ron มาแบกแบบมีการเล่นมุกมีการแบบมีการเล่นมุกมีการแบบความโกบประสาทมีการแบบว่าให้เหล่าแม่ยกมันน้ำแตกอะคือประมาณนั้นเลยคือแบบไอสิ่งที่ Kamonohashi Ron มาคือแบบโอ้ยผมพูดตรงว่าไอเสน่ห์ตัวละคร Kamonohashi Ron อะมันมีเลยครับมันเด่นกว่าคนอื่นเยอะมากมันเด่นกว่าคนอื่นเยอะมากไอ้นี่ทำอะไรก็เท่ไปหมดไอ้นี่ทำอะไรการสืบสวนคำพูดอะไรต่างแม่งดูแบบแม่งดูมีคนปรัชญาแม่งดูคนมีมันมันเป็นคนที่มันมีเสน่ห์อะไรวะเนี่ยมันเป็นรู้สึกว่าผมจะติดตามซีรีส์นี้มากที่สุดเพราะ Kamonohashi Ron แค่นั้นเลยแล้วที่เหลือล่ะ นั่นแหละครับคือปัญหานั่นแหละนั่นแหละคือปัญหาว่าห้าซีรีส์นี้โฟกัสแค่ Kamonohashi Ron จบ นั่นแหละคือปัญหา เพราะซีรีส์นี้มันคือแนวสืบสวน comedy มันอยู่กับ Kamonohashi Ron ที่เหลือ comedy มันเป็น comedy ดาดๆนะเนี่ย comedy ดาดๆไปหมดแหละอย่างเช่นแบบอาตัวของอามามิยะนี่แบบอันนี้ก็ waifu นะพูดตรงซีรีส์นี้อามามิยะแล้วตอนนี้ก็เป็นแบบอืมก็เป็นสืบสวนแข่งบามอยู่กับ Kamonohashi Ron ก็แบบเออ Kamonohashi Ron ขาอะไรเงี้ยคือ <laughs> มันมันมีอยู่แค่นั้นเลยเว้ยตอนเนี้ยคือถามว่ามันน่าเบื่อไหมมันมันแอบมันมีปัญหาอย่างนึงคือแนวสืบสวนเนี่ยเป็นแนวสืบสวนที่ค่อนข้างน่าเบื่อและคุณต้องใจเย็นในการดูนิดนึงแต่สิ่งที่ผมรู้สึกโอเคซีรีส์นี้คือความสืบสวนและ Kamonohashi Ron และถ้าไม่มี Kamonohashi Ron ซีรีส์นี้แม่งน่าเบื่อเนี่ยแหละคือปัญหาของมันเว้ยที่ผมพยายามบอกตลอดว่าถ้ามึงไม่มี Kamonohashi Ron มึงก็ไม่ใช่ซีรีส์ Kamonohashi Ron กูสับสนคำพูดว่าคือแบบ ถ้าไม่มี Kamonohashi Ron อะซีรีส์น่าเบื่อ เพราะมันคือเพราะว่าตัวของไอตัวละครเนี่ยมันคือตัวละครที่แปลกที่สุดที่เหลือไม่สามารถดำเนินเรื่องได้ดีเท่า Kamonohashi Ron ตามนั้นเลยคือแบบมันคือปัญหาใหญ่ที่สุดของซีรีส์นี้จริงๆนะครับตามนั้นแหละส่วนเรื่องราวอะไรต่างๆอันนี้ผมก็ต้องรอดูกันมันมีการเกิดมาแล้วครับมิชลอนเป็นคนสืบสวนยังไงแต่ทำไมแบบไม่เคยจับคนร้ายได้เลยอะไรก็ตามอะไรเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบก็พอน่าติดตามอยู่แต่แบบผมก็แอบเอะใจนิดนึงว่าเฮ้ยถ้าเป็นแนวสืบสวนที่มีสไตล์การสืบสวนเท่ๆมีคนฉลาดเหลี่ยว มันไม่จำเป็นต้องเอาอะไรแบบไม่จำเป็นต้องเอาคือผมไม่รู้เหมือนกันว่าไอไอสเกลพลังไอสเกลตรงเนี้ยไอพลังบางอย่างตรงเนี้ยที่มันโผล่มาในซีนที่ตัวของ Kamonohashi Ron เนี่ย มันจะใช้ได้เยอะขนาดหรือจะเป็นแบบ หรือจะเป็นซีรีส์นี้จะเป็นซีรีส์แฟนตาซีเหรอคือมันมีปัญหาผมเข้าใจอยู่มันมีปัญหาแต่ซอนแล้วแต่ถ้าใครรู้สึกว่าเออไอไอตรงนี้มันสมเหตุสมผลผมก็โอเคแต่แบบ สำหรับผมนะตอนนี้คือมันเป็นแนวสืบสวนปกติก็ได้มันไม่จำเป็นต้องมีแบบนั้นน่ะ ไม่จำเป็นต้องมีแบบเฮ้อ มึง ไปตายซะ ไม่จำเป็น คือผมรู้สึกว่าไอ้ตรงนั้นมันมันกบกับความเป็นซีรีส์แนวสืบสวนอย่างเงี้ยคือมันไม่จำเป็นต้องมีแฟนตาซีป่ะ <laughs> คือในมุมมองตัวเนี้ยอาจจะไม่ใช่แฟนตาซีก็ได้อาจจะเป็นแบบอาจจะเป็นแบบคาถาสะกดจิตของซีรีส์ของแบบของตัวของ Kamonohashi Ron หรือไอ้คำพูดสะกดจิตของคนแบบให้ให้ผู้ร้ายได้ไปตายก็ได้มันเคยมีเคสมันเคยมีอย่างนี้เกิดขึ้นนะคำพูดที่ไล่คนไปตายมันเคยมีแต่แบบ ผมไม่รู้ก่อนว่า Kamonohashi Ron ไอ้ตรงตรงเนี้ยมันคืออะไรไงเข้าใจใช่ไหมผมเลยรู้สึกว่าแอบขัดใจนิดนึงว่าเออมันคือแนวสืบสวนที่มันแบบมันเป็นแนวปกติบนโลกใบนี้ที่มันแนวสืบสวนสืบคดีคนร้ายแบบปกติอะแต่มึงไม่ต้องใส่ความเป็นแฟนตาซีมาที่เราเห็นมาก็ได้ผมรู้สึกว่า มันไม่เหมาะกับซีรีส์ Kamonohashi Ron เพราะมันไม่ได้เกิดมาในตอนแรกแล้วถ้าเกิดมาตอนแรกจริงไอไอไอผู้ร้ายตอนนี้มันปล่อยพลังได้แล้ว ไม่ใช่ป่ะเออตามนั้นนะผมสำหรับซีรีส์นี้ก็ ผมโอเคนะเออซีรีส์นี้ผมโอเคนะสืบสวนแต่ว่าถ้าไม่มี Kamonohashi Ron ซีรีส์นี้น่าเบื่อครับเพราะเสน่ห์ที่สุดเพราะเสน่ห์ของซีรีส์นี้อยู่กับ Kamonohashi Ron คนเดียวครับตามนั้นแหละแล้วก็แนวสืบสวนก็โอเคแต่ว่ามิติของแนวสืบสวนตอนนี้มันดูแบบมันดูธรรมดาไปหน่อยแต่ผมสนุกกับความสืบสวนกับมันที่บอกว่าเออ Kamonohashi Ron มาบอกเลยว่าอ่ะตรงนี้มึงสืบสวนตรงนี้มันวางแผนตรงนี้ไว้มึงอะไรตรงเนี้ยเออมันก็แบบเออเอ้ยว่ะอะไรแบบเนี้ยแค่นั้นเลยครับแต่โอเคตอนสามมันมีการปูเรื่องราวตัวละครเพิ่มเติมมาแล้วก็เรารู้กันว่าซีรีส์นี้เป็นอย่างนี้ยังไงต่อนะครับโอเค เอาล่ะก็เรื่องงานภาพอื งานภาพของซีรีส์นี้ผมรู้สึกว่า มันเฉยๆอยู่เอองานภาพซีรีส์นี้เฉยๆครับผมดีที่สุดคือการดีไซน์ตัวละครดีไซน์ตัวละครโหมันมันน่ามั่วจริงอะเออกูว่าอยู่หรอแม่ยกแม่งชอบหล่อตัวละคร Kamonohashi Ron ทั้งหลายแหล่ที่อยู่ในซีรีส์เนี่ย คือแบบโอ้โหตัวละครแม่งสร้างมันหล่อชิบหายเลยแล้วแล้วตัวสร้างมาสวยก็สวยชิบหายเลยอามาอามามิยะเนี่ยก็อืม ก็นะ <laughs> ตามนั้นนะครับผมก็ดีแค่ตัวดีไซน์แต่เรื่องงานแอนิเมชันก็ตามมาตรฐานอะไม่พอไม่พอไม่ไม่ต่างกันเลยไองานเรื่องไองานเรื่องล่าสุดของแม่งเหมือนกันอะเออก็รอดูกันนะครับแล้วเรื่องงานภาพเป็นไงต่อส่วนเรื่องของนักพากย์ก็พากย์ที่ดีหมดครับส่วนเพลงเปิดเพลงปิดอ่าโอ้เพลงปิดผมไอเพลงเปิดผมโอเคนะเพลงทั้งไม่เปิดปิดผมโอเคกับมันอยู่นะครับส่วนด้านของซาวประกอบตอนนี้ก็อืม ยังไม่ได้ขนาดนั้นโอเคในมุมมองผมนะเอาล่ะก็เรามาสู่คะแนนช่วงสามตอนแรกของซีรีส์ Kamonohashi Ron ครับคา Kamonohashi Ron นะครับเป็นซีรีส์แนว comedy สืบสวนสอบสวนนะครับผมลึกลับสืบสวนกับเรื่องราวของ Kamonohashi Ron ชายที่ถูกขนานว่าอัจฉริยะนะครับแต่ว่าใครพิจารณาไม่ได้ใครพิจารณาร้อยเปอร์เซ็นต์แต่กลับไม่จับคนร้ายไม่ได้เลยนะครับตัวเขาได้ไปร่วมมือกับอาอิสกิทาโทโทบัลลุนะครับตัวร่วมมือปราบจากแผนกสืบสวนที่หนึ่งนะครับผมกับเรื่องราวแนวสืบสวนที่ผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องราวของมันอะมันน่าสนใจอยู่การสืบสวนกับเรื่องราวอะไรต่างเรื่องราวของ Kamonohashi Ron อะแต่ผมรู้สึกว่าเสน่ห์มันไปโฟกัสแค่ Kamonohashi Ron คนเดียวและเสน่ห์ตัวอื่นมันไม่เด่นมากมายเท่าในซีรีส์นี้ถ้าไม่มี Kamonohashi Ron มันน่าเบื่อ ตามนั้นเลยครับนี่คือปัญหาใหญ่ที่สุดเลยถ้าถ้าคุณไม่โฟกัสตัวละครอื่นเลยหรือคุณไม่สร้างเสน่ห์กับตัวละครอื่นด้วยซีรีส์นี้น่าเบื่อครับเพราะคุณไปเด่นแค่ Kamonohashi Ron นี่คือปัญหาอย่างซีรีส์นี้แล้วเรื่องการสืบสวนอาจจะยังไม่ดีมากพอตามนั้นครับผมสำหรับซีรีส์นี้ก็มันเป็นเรื่องช่วงดำเนินเรื่องการปูทางนะมันก็อย่างขนาดนั้นแต่ว่าโดยทั้งหมดผมรู้สึกโอเคกับซีรีส์นี้จริงครับผมตามนั้นอะละ Kamonohashi Ron ครับผมให้ที่หกคะแนนครับผมยังให้แค่หกนะในระดับโอเคเพราะผมรู้สึกว่าปัญหาของ Kamonohashi Ron หลายอย่างที่ผมพูดไว้มันยังมีปัญหาที่มันต้องแก้ไขอยู่ก็ผมพูดไว้ Kamonohashi Ron แบกอะแล้วตัวละครอื่นมันไม่เด่นตามอะแล้วเรื่องการสืบสวนมันก็ยังไม่ดีมากพอที่เรารู้สึกว่าเราติดตามการสืบสวนขนาดนั้นซึ่งผมเอาไปเทียบกับโคนันได้คิดดูแล้วกันนะครับตามนั้นแหละแต่ก็อ่ะอันนี้ก็ต้องรอดูกันว่าซีรีส์ Kamonohashi Ron อ่ะไอการเรื่องอะไรต่างจะมีการพัฒนาไหมมีทำให้ตรงส่วนส่วนนี้มีความ make sense ขึ้นไหมเนี่ยเพราะอะไรบางอย่างมันรู้สึกยังไม่ make sense พออ่ะเข้าใจใช่ไหมตามนั้นนะครับผมอันนี้ก็ต้องรอดูกันกับซีรีส์นี้การสืบสวนก็ต้องดีขึ้นตัวละครก็ต้องดีเท่าๆกับ Kamonohashi Ron ไม่ใช่ Kamonohashi Ron แบกคนเดียวมันไม่ดีครับซีรีส์นี้มันไม่ดีครับสำหรับวงการแบบกับซีรีส์อนิเมะทั้งหลายแหละถ้ามีตัวละครแบกตัวเดียวแม่งคือซีรีส์ที่ไม่ดีครับผมเพราะตัวละครอื่นแม่งจะไม่ดีตามเลย มีดีแค่ตัวละครเดียวแล้วที่เหลือไม่ดีตามครับมันเป็นกลายเป็นซีรีส์ที่บอกว่า มันองค์ประกอบโดยรวมมันจะไม่ดีพอเพราะมันดีแค่ตัวละครเดียวมันมันเป็นปัญหาครับนั่นแหละก็รอดูกันนะกับตัวซีรีส์นี้นะครับโอเค Kamonohashi Ron ครับถามว่าไม่หกคะแนนเหมาะสมไหมเหมาะสมกับและปวงครับถามมันแนะนำไหม ซึ่งเนี่ยมันเป็นแนวสืบสวนที่โอเคผมแนะนำเราไม่เราไม่ยกแล้วกันคนชอบตัวละคร Kamonohashi Ron คุณจะชอบความหล่อสิแน่นอนแต่สำหรับผมตอนนี้คือก็ผมขอจะแนะนำแนะนำได้อยู่แต่อันนี้ผมก็ต้องลองมาดูกันก่อนว่าคนจะชอบซีรีส์นี้เพราะว่าการดำเนินเรื่องของมันหรือคนจะชอบซีรีส์นี้เพราะคุณดูแค่ Kamonohashi Ron คนเดียวตามนั้นครับผมอันนี้ก็ไปดูกันไปพิจารณากันแล้วกันครับโอเค อ่า Kamonohashi Ron no Kindan เอ่อ Kindan Suiri นะครับผมขอไปนะเธอเล่าฉบับ Kamonohashi Ron ครับผมผมให้ที่หกคะแนนเต็มสิบในสามตอนแรกครับโอเคจบสำหรับการพูดคุยไม่ซีซั่นฟอร์สองสามครับกับรายการสามตอนแรกเป็นกันบ้างฮะครับไม่ชอบติดตามด้วยแล้วก็ขอฝากกันชมด้วยนะครับผมก็เรื่องหน้าจะเป็นเรื่องนั้นก็ต้องติดตามชมกันครับผมโอเคสวัสดีก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย